ลัคนาราศีตุลประจำเดือนพฤษภาคมนี้เป็นเดือนที่ดวงดีมากฮอตดังมีชื่อเสียง การงานการเงินปังได้ทั้งเดือน และมีเทพเทวะพามีโชครวยมาก สวัสดีครับทุกท่านวันนี้เป็นคิวของชาวลัคนาราศีตุลครับ มาฟังกันเยอะๆได้เลยนะครับว่าดวงดาวจรประจำเดือนพฤษภาคมนี้ครับส่งผลดีอย่างไรกับชาวตุลนะครับและที่สำคัญครับอาจารย์ก็จะดูให้ครบทั้ง7เรื่องนี้เลยนะครับ นำไปฟังก่อนรู้ก่อนรวยก่อน ทำก่อนก็ได้ก่อนนะถ้ามีปัญหาบอกทางแก้ก็จะได้รอดก่อนนะครับตรงนี้ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ เริ่มที่ตัวเราครับนี่แหละครับตัวเราเนี่ยโดดเด่นสุดๆเลยนะครับตั้งแต่วันที่4พฤษภาคมไปแล้วครับ ดาวศุกร์ดาวประจำตัวเราจะย้ายจากเรือนมรณะเข้าสู่ภพสุภะครับ สุภะหมายถึงความสำเร็จความเจริญมีชื่อเสียงโด่งดังมีผู้หลักผู้ใหญ่เมตตาอุปถัมภ์โอ้โหเรียกว่าเป็นเดือนที่ดีมากๆถึงอยากให้มาฟังกันเยอะๆแล้วรีบลงมือทำจะประสบความสำเร็จ จากไหนก็จากตัวเราก็ได้เพราะดาวตัวเองก็อยู่ในมุมที่โดดเด่นนะครับอยู่ในภพสุภะดาวพฤหัสก็ย้ายมาเรียบร้อยแล้วตั้งแต่19เมษาที่ผ่านมาเล็งลัคนาตุลอีกได้ราชาโชคได้นาละอุดมเกณฑ์โอ้โห เรียกว่าหลายมุมดาวครับที่โดดเด่นเป็นสง่าราศีกับชาวตุลหายป่วยหายเจ็บหายจนด้วย เห็นไหมครับนั้นหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองรีบเลยนะครับเดือนพฤษภาคมนี้เป็นเดือนที่ดีมากๆใครมาฟังก่อน จะมีความคิดไอเดียอยากจะทำอะไรนะครับลงมือทำจะมีมุมประสบความสำเร็จนะครับดาวศุกร์เราไปอยู่บ้านดาวพุธ ดาวพุธเป็นดาวติดต่อเจรจาสื่อสารออนไลน์เดินทางการต่างประเทศทำไปเลยครับสิ่งเหล่านี้จะทำให้เกิด ความสำเร็จยิ่งใหญ่ครับโอ้โหแล้วดูดีๆนะครับดาวศุกร์เลข6สีดำครับวันที่30พฤษภาไปแล้วอีกครับ ครองตำแหน่งราชาโชคครับ ราชาโชคโฉลกเฉลาผลบุญเก่าส่งให้เห็นเป็นสง่ามีอำนาจราชศักดิ์ดุจพระราชาไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาก็มาเองโอ้โหเท่ากับว่ามีราชาโชค2ดวงดีๆกับเราเลยนะครับทั้งดาวพฤหัสและดาวศุกร์ครับ เพราะนั้นชาวตุลครับเฮงปังสำเร็จร่ำรวยยินดีด้วยปลายเดือนมีงานดีๆเข้ามาอีกเห็นไหมครับโอ้โหแค่ดาวประจำตัวก็โดดเด่นแล้วนะครับเพราะนั้นบอกเลยครับลงมือทำยอมเหนื่อยยอมแลกยอมสู้สำเร็จอย่างแน่นอนนะครับและจะมีชื่อเสียงแสดงว่ามีคนที่จะโด่งดังมีคนมากดติดตามนะครับหรือเป็นพรีเซนต์งานมีเกณฑ์จะประสบความสำเร็จโอ้โหได้หมดเลยครับนาทีทองผ่องอำไพครับยินดีด้วย การเงินก็เช่นเดียวกันนะครับเพราะดาวการเงินดาวอังคารเนี่ยจริงๆก็อยู่ในภพสุภะเนี่ยใช่ไหมครับมาตั้งแต่เดือนที่แล้วมันก็ดีตั้งแต่เดือนเมษาที่ผ่านมานะครับแล้วพอจะมีช่วงเวลาอีกช่วงเวลาหนึ่งที่ดาวตัวเองกับดาวศุกร์กับดาวอังคาร intersection กันนะครับอยู่ร่วมกันนะครับก็คือ4ถึงวันที่9ครับแหม4ถึง9นี่เขาเรียกศุกร์ปากหวานอังคารรับเอารับอะไรก็รับเงินรับทองไงครับโอ้โหยินดีด้วยเลยนะครับนะเสร็จแล้วไม่พอวันที่10ครับดาวอังคารก็ย้ายเข้าเรือนการเงินอ้าวงานคือเงินเงินคืองานบันดาลสุขไปเลยเห็นไหมทำมากได้มากทำน้อยได้น้อยโอ้โหแสดงว่าใครทำพวกธุรกิจส่วนตัวเป็นเจ้าของกิจการโอ้โหนี่ถ้าบ้างานก็ได้เงินเยอะหรือใครทำโอทีมากก็ได้มากอีกต่างหากนะครับโอ้โหจังหวะนี้ แต่ดาวการเงินก็ต้องลงรายละเอียดกันหน่อยว่าได้ตำแหน่งเป็นนิจนะครับเป็นนิจแปลว่ามีเกณฑ์จะได้เงินในรูปแบบที่แปลกและแตกต่างไปจากคนทั่วไป ใครทำ เขาเรียกหลายอาชีพหลายจ็อบจะได้เยอะนะครับใครทำงานแก้ปัญหาก็จะได้มากเป็นพิเศษนะครับแต่อย่างไรก็ตามได้ก็คือได้นั่นเองดาวการเงินไปอยู่ในเรือนการงานเห็นไหมก็ยิ่งแปลว่าทำงานมากก็ได้เงินมากแล้วยิ่งปลายเดือนอีกวันที่30พฤษภาก็มาเจอกันอีกรอบหนึ่งเห็นไหมศุกร์ปากหวานอังคารรับเอาและศุกร์ก็เป็นราชาโชคโอ้โหเป็นดาวคู่มิตรเอาเถอะครับการเงินการทองเนี่ยขยันมุ่งมั่นตั้งใจประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนนะครับได้มากได้น้อยขึ้นอยู่กับพื้นดวงแต่ช่วงเวลานี้ได้แน่นอนยินดีด้วยนะครับตรงนี้ มาต่อในเรื่องโชคลาภกันเลยครับที่ทุกคนรอคอยที่บอกว่าโชคลาภจัดหนักจัดเต็ม เพราะอะไรเพราะดาวอาทิตย์ไงดาวอาทิตย์ยังเป็นมหาอุดนะครับอยู่ถึงวันที่15พฤษภาแสดงว่าตั้งแต่ที่ฟังอยู่เนี่ยนะครับช่วงปลายเดือนเมษาถึงกลางเดือนพฤษภาโชคลาภยังคงโดดเด่น มากๆเลยก็ว่าได้นะครับ และก็เรียกว่าไปเจอดาวพฤหัสนั้นในปีนี้ดาวโชคลาภเราดาวอาทิตย์ไปเจอดาวอาทิตย์เป็นมิตรกับครูครับโอ้โหที่เจอคู่มิตรกันเสริมกันดีมากๆแปลว่ามีเกณฑ์ได้มากได้เยอะมีเกณฑ์ได้โชคลาภจากคู่ครองคนรักหุ้นส่วนนะครับจัดหนักจัดเต็มไปเลยในช่วง ก่อนวันที่15นะครับแล้วก็ข่าวดีต่อเนื่องครับถึงแม้ดาวโชคลาภดาวอาทิตย์จะย้ายเข้าสู่เดือนมรณะจะเรียกว่าจบไปแล้วก็ได้แต่มีดาวเกตมารองรับต่อครับวันที่19พฤษภาคมครับดาวเกตคือเทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยบุญกุศล นะครับย้ายเข้าสู่เรือนลาภะอ้าวได้เทพจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่อแปลว่าไปมูแล้วจะรวยไหว้พระสวดมนต์ทำบุญขอพรอธิษฐานนะครับขอโชคขอลาภสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็จะให้แล้วดาวเกตเลข9ก็ไปเล็งกับดาวเสาร์ นะครับก็จะสื่อถึงเกี่ยวกับอะไรครับเลขบ้านเลขรถก็ได้เพราะดาวเสาร์คือภพพันธุนะครับ2เกี่ยวกับพญานาคครับไปไหว้พ่อปู่พญานาคเยอะๆหน่อยก็จะเป็นการดีนะครับตรงนี้และปลายเดือนเห็นไหมดาวศุกร์ดาวตัวเองก็เป็นราชาโชคก็จะมีโชคมีลาภเพราะนั้นโชคลาภก็เลยจัดหนักจัดเต็มนะครับเหมือนกับ การงานการเงินที่ดาวอังคารนะครับดาวการเงินเราไปลอยอยู่ในเรือนการงานทั้งเดือนเลยเพราะฉะนั้นก็แปลว่าเงินทองโชคลาภดาวตัวเองก็ประสบความสำเร็จโอ้โหมันดีมากเลยนะครับตรงนี้บอกไว้ก่อนเลยนะครับ การงานแน่นอนครับเดือนนี้เป็นเดือนที่จะต้องมีงานเยอะอย่างแน่นอนเพราะดูสิครับ ดาวศุกร์ดาวตัวเองก็อยู่ในภพสุภะและพอปลายเดือนก็เข้าเรือนกัมมะดาวอังคารก็ไปลอยอยู่ในเรือนการงานงานเนี่ยดาวอังคารแปลว่าอะไรต้องขยันสู้ลุยแต่พอเป็นนิดเนี่ยต้องพลิกแพลงแก้ปัญหาแหวกแนวหน่อยนะครับไปทำอะไรเหมือนชาวบ้านจะไม่ค่อยได้อะไรเช่นไปคุยกับลูกค้าถ้าคุยในที่ทำงานเขาก็ดูแล้วก็จะได้ยากแต่ถ้าไปคุยหลังเวลาเลิกงานน่ะแล้วอยู่กับดาวศุกร์ด้วยทำยังไงครับพาไปกินไปเที่ยว entertain หน่อยสิครับเดี๋ยวก็ได้งานแล้วเดี๋ยวเขาก็เซ็นสัญญากับเราอารมณ์ประมาณนี้นะครับเป็นการยกตัวอย่างว่าทำงานต้องพลิกแพลงหน่อยก็จะดีหรือทำผ่านโลกออนไลน์ด้วยนะครับหรือยิ่งดาวพฤหัสเอ่ยอาทิตย์เอ่ยราหูเอ่ยพุธเอ่ยเนี่ยเห็นไหมก็ยังเล็งกับตัวเราส่งผลให้มีการมีงานเยอะแยะอย่างมากมาย นะครับมีทั้งงานราษฎร์และงานหลวงบอกเลยนะครับจะมีงานที่ถูกใจอยากทำและมีงานที่ไม่อยากจะทำมาให้เราทำก็ทำไปก่อนครับช่วงนี้ดวงขึ้นทำอะไรก็ดีไปหมดยืนเฉยๆเขาก็รักผู้หลักผู้ใหญ่ก็จะเมตตาอุปถัมภ์แล้วนะครับเพราะดาวพฤหัสมาแล้วก็ไปคุยกับเขาไปติดต่อไปให้เขาเห็นหน้านะครับแต่งตัวให้ดูดีเลยนะครับนี่การเสริมทริคในเรื่องของการงานเพราะอะไรดาวตัวเองอยู่ในภพสุภะสุภะแปลว่าสะอาดสุภะแปลว่ามีสง่าราศีนะครับเพราะนั้นอย่าแต่งตัวเซอร์อย่าคิดว่าอะไรก็ได้ไม่ได้อย่าติดไม่ได้ต้องแต่งตัวให้ถูกกาลเทศะทำให้ดูดีไว้ก่อนหรือออกจากบ้านเนี่ยบางทีเหมือนไม่ได้ไปทำอะไรแค่ไปตลาดขอให้ดูดีนะครับหวีผมหน้าตารองเท้า เดี๋ยวมันส่งเสริมอาจจะได้งานอะไรดีวิ่งเข้ามาก็ได้เหมือนกันเห็นไหมเพราะฉะนั้นบอกเลยจังหวะนี้เป็นจังหวะที่ดีมากนะครับแต่ก็ฝากหน่อยในช่วง 2-5 นะครับที่ดาวพุธย้ายเข้าสู่เรือนอริช่วงนั้นจะคิดจะเจรจาอะไรให้คิดให้ดีนะครับเพราะว่าอาจจะมีมุมที่จะได้ยากแต่ก็แค่ไม่กี่วันและดาวพุธก็เดินหน้าวันที่5พฤษภาแล้วเห็นไหมถึงแม้พุธจะไปเจอพระราหูเนี่ยอันนี้ไม่ต้องกลัวเลย พุธราหูคือแปลว่าอะไรพลิกแพลงแก้ปัญหาไงอาจจะมีงานมีปัญหาให้เราแก้แต่ก็จะแก้ได้ครับเพราะดวงเราขึ้นแล้วอันนี้ก็ฝากไปนะครับตรงนี้หรือใครจะเปิดตัว สินค้าอะไรอย่างเงี้ยแนะนำ2-5 ไม่ต้องไปเปิดหลังวันที่5ได้เลยก็จะมีมุมที่จะประสบความสำเร็จเพราะดาวพุธก็ย้ายนะครับกลับมาอยู่เล็งลัคนา2ดาวศุกร์เห็นไหมก็ย้ายวันที่4พฤษภาแปลว่า 4-5 พฤษภาไปแล้วนี่แหละจัดหนักจัดเต็มได้เลยครับในเรื่องของการทำงานนะครับยินดีด้วย มาดูในเรื่องครอบครัวกันบ้างครอบครัวก็คือดาวเสาร์เห็นไหมครับดาวเสาร์ นะครับเข้าสู่ภพปุตตะ ในช่วงต้นเดือน กลางเดือนก็จะไม่ได้มีอะไรมากก็สนุกสนานเฮฮาปาร์ตี้กันไปนะครับตรงนี้แต่ถ้าเกิดเข้าวันที่19พฤษภาไปแล้วมีเกณฑ์ที่จะพาที่บ้านไปทำบุญก็ได้เพื่อเล็งกับดาวเกตหรือได้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้วัตถุมงคลเข้าบ้านอันนี้เป็นเรื่องมงคลเป็นเรื่องที่ดีนะครับหรือ เรียกว่าเลขบ้านเลขรถออกอีกทีก็ได้เช่นเดียวกันนะครับตรงนี้โอ้โหเพราะนั้นดูภาพรวมแล้วตอนนี้เรื่องครอบครัวโดดเด่นนะครับหรือมีคนจะซื้อบ้านซื้อรถอะไรในช่วงเวลานี้ก็ได้ก็ดีนะครับเห็นดีด้วย ความรักครับโอ้โหบอกเลยคึกคักมีสีสันฮอตประหลอดแตกเลยก็ว่าได้นะครับเพราะตั้งแต่ดาวพฤหัสมาเล็งลัคนาตั้งแต่วันที่19เมษายนแล้วยังมีดาวพุธดาวอาทิตย์ดาวราหูพุธอันธพาลวิวาทราหูเห็นไหมครับคือถ้ามี มากเกินไปเช่นมีกิ๊กมีเล็กมีน้อยระวังโดนจับได้วันหลังระวังจะมีปัญหาแต่ถ้ามีคนเดียวสบายคุยกันได้มีความสุขความสัมพันธ์กระชับพื้นที่หรือมีเกณฑ์พาไปกินไปเที่ยวมีความสุขครับ คนโสดเริ่มมีเกณฑ์ที่จะเจอเนื้อคู่มีคนถูกใจเจอทั้งทางโลกออนไลน์เจอทั้งจากการทำงานนะครับเจอทั้งผู้หลักผู้ใหญ่เมตตาอุปถัมภ์จับคู่ให้นะครับแต่ช่วงนี้ดูให้ดีๆอย่าเพิ่งรีบร้อนเพราะยังมีดาวคู่ศัตรูนะครับไปรออยู่ในเรือนคนรักอาจจะไม่ได้โสดจริงเป็นคนที่มีเจ้าของมาก่อนมีครอบครัวมาก่อนเป็นมือที่3ช่วงนี้ระวังหน่อยนะครับแต่ไม่นานเพราะเดี๋ยวดาวพุธย้ายเดือนหน้าแล้วเพราะฉะนั้นก็จะหลุดนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องความรักกราฟ เริ่มขึ้นแล้วครับโอ้โหยินดีด้วยหลังจากปีที่แล้วตกแบบตกยาวเลยก็ว่าได้ตอนนี้กราฟความรักขึ้นแล้วยินดีด้วยนะครับ สุดท้ายเรื่องลูกและบริวารเป็นเรื่องที่ต้องฝากครับเพราะดาวราหูเจ้าเรือนปุตตะยังไปเจอดาวพุธอยู่นะครับจะมีช่วงเวลาเบาๆดีๆก็คือช่วง 2-5 ที่ดาวพุธย้ายออกไปช่วงนั้นลูกหลานบริวารลูกน้องก็จะ ขยันขันแข็งตั้งใจทำมาหากินแต่เดี๋ยวพอหลังวันที่5เห็นไหมครับก็ย้ายกลับมาอีกก็ยังมีเกณฑ์ที่จะต้องประคับประคองพูดจาเจรจากันดีๆนะครับก็จะผ่านได้เพราะฉะนั้นฝากด้วยครับเรื่องลูกเรื่องบริวารอย่าอารมณ์ร้อนอย่าเหวี่ยงวีนใส่ลูกกับ บริวารลูกน้องนะครับจะมีปัญหาได้แต่ถ้าน้ำเย็นเข้าลูกค่อยพูดค่อยจากันดีๆนะครับหรือหาคนมาช่วยพูดอันนี้ก็จะเป็นทางแก้ก็จะผ่านได้นะครับสำหรับเดือนนี้นะครับโอ้โหก็ค่อยพูดค่อยจากันนะครับในเรื่องลูกน้องก็จะผ่านได้ สุดท้ายครับ เป็นเดือนที่จะเฮงจะรวยครับฝากเลขนำโชคไว้ครับ51429ครับขอให้ชาวตุลในเดือนพฤษภาคมนี้เฮงๆรวยๆกันทุกคนเลยนะครับและใครอยากดูดวงเจาะลึกครับแม่นๆเลยนะครับ add ไลน์ที่ขึ้นหน้าจอนี้ได้เลยครับ @เกตเทวา65ได้ทำตามที่ไลน์บอกได้ดูภายใน1วันได้เลยนะครับตรงนี้แต่ถ้าใครไม่รู้ก็ไปฟังต่อให้จบจะมีบอกว่าดูแล้วได้อะไรบ้างค่าครูเท่าไหร่ต้องทำเช่นไรและยังมีภาพเฉลิมดวงชะตาส่วนบุคคลมีไว้ดีอย่างไรฟังตามนี้ได้เลยครับ
แล้วท่านใดที่ฟังแล้วถูกใจก็อย่าลืมกดติดตามช่องนี้ไว้ได้เลยนะครับ และแน่นอนครับช่องนี้มีผู้ติดตามมากกว่า 100,000 คนแล้วครับจึงเป็นช่องมหาชนนะครับที่ผู้คนให้การยอมรับแม่นยำและเชื่อถือได้อย่างแน่นอนครับและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่ง แบบนี้ทั้งหมดอีกครั้งด้วยนะครับเพราะอาจารย์จะส่งคำทำนายล่วงหน้าครับเป็นเหมือนเลขาส่วนตัวครับส่งไปให้ฟังก่อนรู้ก่อนรวยก่อนมีปัญหาบอกทางแก้ก็รอดก่อนไงครับ แล้วใครที่กดติดตามกดกระดิ่งและแชร์คลิปทันทีนะครับอาจารย์เกตก็ขอให้ผลบุญที่ได้ทำมาครับอวยพรให้ทุกท่านสำเร็จร่ำรวยมากๆมีโชคลาภสมหวังตลอดไปเลยนะครับ แล้วก่อนจากกันไปครับอาจารย์เกตเทวามีภาพเฉลิมดวงชะตาส่วนบุคคลเป็นรูปดวงเราเองไม่เหมือนใครในโลกครับ และมีไว้ดีอย่างไรครับมีคาถาบูชาดวงชะตาคาถาเงินล้านครับยิ่งสวยจะเป็นมงคลหนุนดวงสำเร็จร่ำรวยครับและมีสีมงคลเป็นพื้นหลังนะครับให้สีอะไรไปนะครับไปประยุกต์กับข้าวของเครื่องใช้ทุกชนิดเลยนะครับ ให้ใช้คุมนี้สีนี้เลยนะครับจะได้สำเร็จได้รวดเร็วขึ้นครับ 3ครับรู้ลัคนาเกิดที่แท้จริงครับ จะได้มาฟังช่องอาจารย์เกตเทวาได้ถูกต้องแม่นยำมากขึ้นครับรู้ท่ารู้เรื่องสู่ความมั่นคงครับ4ครับบันทึกภาพโทรศัพท์มือถือเป็นมงคลแล้วไม่พอนะครับเวลาไปทำบุญวัดไหนนะครับเขียนรูปดวงแบบนี้ที่ตามที่ให้ไปได้เลยนะครับและอธิษฐานขอพรครับผลบุญนั้นจะสำเร็จ success สำเร็จผลได้เร็วขึ้นครับสุดท้ายครับนำไปปริ้นไว้ใต้ฐานพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคารพนับถือครับจะเสมือนมีเทพเทวาคุ้มครองเราอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับและมีลูกค้าอาจารย์ครับทำแบบนี้นะครับและนำไปเสี่ยงโชคได้รางวัลไปหลายหมื่นเลยนะครับโหดีขนาดนี้ครับบูชาเพียง199 บาทเพียงเท่านั้นครับสนใจก็ add ไลน์มานะครับ @เกรทเทวา65ครับทักมาสั่งภาพดวงครับแล้วก็พิมพ์ต่อเลยนะครับบอกชื่อนามสกุลจริงวันเดือนปีพศเกิดเวลาเกิดและจังหวัดเกิดนะครับแล้วก็โอนเงิน199 บาทมาได้เลยครับใครทำครบก่อนนะครับอาจารย์เกตเทวาจะจัดส่งทางไลน์ให้ก่อนได้เลยนะครับ และสุดท้ายครับอาจารย์เกตเทวายินดีรับตรวจดวงชะตาเป็นรายบุคคลครับเพราะดูดวงแม่นยำครับต้องดูดาวพื้นดวงเกิดของคุณ10ดวงครับบวกดาวจรอีก10ดวงครับจะบอกได้หมดทุกอย่างครับจะมีคำตอบครับช่วงเวลาไหนจะดีจะต้องแก้แบบไหนอะไรยังไงนะครับ
แล้วดูดวงกับอาจารย์เกรทเทวาแบบเจาะลึกแล้วจะได้อะไรบ้าง นี่เลยครับ
การเงินจะรวยไหมได้จากอะไรเก็บแบบไหนดีปีนี้จะรวยไหมช่วยวางแผนด้านการเงินให้ได้นะครับตรงนี้ แล้วการงานจะเป็นลูกจ้างหรือเป็นเจ้าของกิจการดีงานที่ทำแล้วจะรวยหรือไม่ปีนี้ลงทุนขยับขยายดีหรือเปล่าช่วยวางแผนธุรกิจเปลี่ยนงานดีหรือไม่ ส่วนในเรื่องความรักครับเราก็จะดูนะครับว่ามีคู่ดีหรืออยู่คนเดียวอันไหนดีกว่ากันเนื้อคู่จะมาจากทิศทางไหนและมีลักษณะสูงต่ำดำขาวทำงานอะไรเป็นแบบไหนดีมีแล้วจะรวยหรือไม่ดีขึ้นหรือแย่ลงจะเจอเนื้อคู่ช่วงเวลาไหนจะไปต่อหรือพอแค่นี้และเรื่องอื่นๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องลูกบริวารโชคลาภดีไหมนะครับสุขภาพร่างกายเป็นเช่นไรโรคภัยไข้เจ็บ มีเกณฑ์ต้องดูแลสุขภาพเช่นใดถึงจะดีนะครับครอบครัวบ้านรถเดินทางเพื่อนฝูงต่างๆดูได้หมดทุกอย่างช่วยกันแก้ปัญหาให้ทุกเรื่องทุกปัญหามีทางออกนะครับแล้วที่สำคัญนะครับขาดไม่ได้เลยนะครับก็คือสีมงคลเลขมงคลมหารวยดูดทรัพย์รับทรัพย์รับโชคครับตรงนี้และเป็นเลขเฉพาะตัวเฉพาะตนเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นใครมาดูจะได้หมดนี้เลยนะครับเรียกว่าคุ้มยิ่งกว่าคุ้มเลยก็ว่าได้นะครับถ้าสนใจก็นี่เลยครับสแกน QR code ตรงนี้เลยก็ได้นะครับค่าครูเพียง799บาทเพียงเท่านั้นครับประสบการณ์เรียกว่าเกือบ10 ปีนะครับเพราะนั้นมีทางออกให้คุณได้อย่างแน่นอนครับมั่นใจได้เลยนะครับสนใจก็แอดไลน์นี่ครับ @เกรทเทวา65ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้เลยครับเราจะดูให้ครบจัดลึกจัดเต็มไม่มีอั้นเลยนะครับทายกันแบบเนื้อๆเน้นๆตอบทุกคำถามเลยก็ว่าได้นะครับ และที่สำคัญครับอย่ารอให้มีปัญหาแล้วค่อยมาดูนะครับควรดูดวงตั้งแต่ตอนที่ยังไม่มีเรื่องดีสุดเช่นตอนนี้นะครับเรากำลังอยู่ในภาวะที่สบายๆกลางๆนะครับมาดูเลยครับเราจะช่วยวางแผนไปสู่ความสำเร็จได้เลยนะครับอาจจะทำให้คุณเป็นเศรษฐีได้เลยนะครับตรงนี้เพราะฉะนั้นก็มาดูดวงกันได้เลยนะครับ และนี่ครับขั้นตอนการดูดวงแอดไลน์ @greattewa65 นะครับแล้วก็แตะเพิ่มเพื่อนไปเลยนะครับก็ไปอ่านกฎกติกาขั้นตอนการดูดวงให้ละเอียดเลยนะครับเมื่อเข้าใจแล้วนะครับก็สามารถที่จะพิมพ์ที่ คำว่าจองคิวได้เลยนะครับแล้วก็บอกเวลาที่สะดวกมาด้วยก็ได้นะครับว่าสะดวกช่วงไหนถ้าอาจารย์สะดวกก็จะจัดให้เลยนะครับแต่ถ้าไม่สะดวกก็จะบอกเวลาที่สะดวกให้นะครับแล้วก็นัดคิวกันนะครับ แน่นอนครับสำหรับท่านใดนะครับที่สนใจนะครับ อยากกระตุ้นยอดขายมีรายได้เพิ่มขึ้นสำเร็จและร่ำรวยนะครับอาจารย์เกรทเทวายินดีเป็นผู้ช่วยครับในการเชียร์สินค้านะครับเพื่อเพิ่มรายได้ด้วยการออกงานอีเวนต์เพิ่มยอดขายจากภาพที่เห็นนะครับก็จะเห็นเลยว่าขายดีมากๆเลยนะครับและยังได้ดูดวงวางแผนชีวิตกันด้วยนะครับและเราจะสมหวังร่ำรวยไปด้วยกันนะครับสนใจก็แอดไลน์ที่ขึ้นนี้ได้เลยนะครับ และก่อนจากกันไปครับ อย่าลืมนะครับไปชมคลิปถัดไปกันด้วยนะครับ และที่สำคัญท่านใดฟังแล้วอยากรู้ลัคนาเพราะลัคนานั้นแม่นกว่าราศีนะครับ ง่ายๆเลยครับฝากวันเดือน ปีพศเกิดครับ เวลาเกิดแบบเป๊ะๆนะครับ ช่วงเวลากว้างๆนะครับอาจจะไม่ได้ตอบให้นะครับ ตรงนี้ และจังหวัดเกิดนะครับ ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ถ้าข้อมูลถูกต้องตอบให้อย่างแน่นอนครับ